สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คลิปนี้ขอนำเสนอ เดชดำรง ส.อำนวยศิริโชค โชค โชค โชคปะทะกับบันหม่าดูจิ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 ดาวรุ่งจากแดนมังกร เพื่อบ่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปจมไปแบบภาษาอีสานเซินสลาลา โอ้ยยางออกมาแล้วบัดนี้สิแม่นผู้ใดบัดเนี่ย ก็สิแม่นบันหม่าดูจิตัวโอ้ย ส่งผมมาเป็นตาสร้างแต่นอบัดนี้ผู้ขานี่ก็ได้เบิ่งหุ่นนำมาได้ไหม อืม ฉายาเขาเจ้าชายเพิ่นนี่เดอะปรินซ์พุ่นเดียวอืม พูดอ่ะทาย่างกับกวนๆจังไดบุเนี่ยคันอยู่บ้านเฮานี่เนาะเมืองไทยซุ่มนี่นี่บ่หาจีบสาวนักเรียนหน้าโรงเรียนเด้น่ะ <laughs> อ่ะ อายุก็ยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรพุ่นเลยว่าสิบไฟหลังชนะเก้าแพ้หนึ่งพนะเป็นมวยหมัดหนักว่าซั่นว่าก่อนหน้านั้นก็ชนะติดต่อกันตั้งสิบสามไฟรวดพุ่นดิบ่ธรรมดาว่าซั่นเถอะเอา มาซ้อมเบิ่งเดชดำรงสอำนวยศิริโชคซั่นนี่เป็นนักชกตาดุซั่นตัวว่าสิบไฟหลังชนะเจ็ดแพ้สามอายุสี่สิบสองปีป๊าดเถอะอีกคนหนึ่งยี่สิบสี่คนหนึ่งสี่สิบสองเป็นชาวจังหวัดตรังสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรว่าซั่นต่อแกก็ตั้งสิบแปดปีแปดเดือนแปดวันพุ่นดิมันธรรมดาก็ถือว่าเป็นนักสู้ที่มีอายุมากที่สุดในวันแชมเปี้ยนชิพพุ่นแหมอดีตเป็นแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ แชมป์มวยไทยลุมพินีแชมป์เวทีอ้อมน้อยแล้วก็เป็นคู่สอนมวยไทยทีม อีโว เอ็ม เอ็ม เอ พุ่นนี่ปะนี่ซ้อมแต่เขาเป็นคู่มวยกับเขาก็อยากขึ้นเวทีนำกันแล้วเลยมาขึ้นเวทีในวัยเกษียณอายุมวยนี่แหละเนาะก็ยังทำชื่อเสียงได้โด่งดังเพราะว่าตลอดทั้งยี่สิบปีที่อยู่บนผืนผ้าใบนี่ก็บ่แม่นธรรมดาชนะมาตั้งสามร้อยกว่าเทื่อพุ่นแหมเคยเป็นแชมป์เวทีมวยลุมพินีมาตั้งสามสมัยบ่แม่นธรรมดากันยังหวากันยังว่า ศึกหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่พุ่นละแหม สิงคโปร์พุ่นละเต้สองพันยี่สิบหนึ่งพุ่นแหม วัน Battleground ทรีพุ่นละแหม กติกา เอ็ม เอ็ม เอ สามยกยกละห้านาทีพุ่นแล้วเบ้ยบาทเนี่ย ยกแรกแหกหมานกรรมการคือกองจองกองจอง <laughs> อยู่ไกล อ๋อโอ้ยสั่งแต่ส่งผมนี่แหละ อ๋อสูงยาวเขาดีว่าจังไดเข้าไป เออบันหมา บันหมาดูจิเตะซ้ายเข้าไปอีก มวยซ้ายสันตัวนี่ตัวยาวๆก็จะเป็นบันหมาสันตัว เออ นักมวยวัยรุ่น เขาเรียกว่า ดาวรุ่งจากแดนมังกรว่าซั่น เจอกับไอ้ นักชกในตาดุก็สิแม่นไผเดชดำรงคู่ร่งของ แฟนๆนี่ล่ะเอา ว่ากันไป ทีมวีโอ อีโว เอ็ม เอ็ม เอ ส่งเข้าประกวดสันตัว ช่วงสั้นก็ว่าจังไหน คู่ร่งเตะขวาเข้าไป เขาเจาะยางตัวมันคือสูงแท้สันดอกว่า ตัดทอดนี่มันทอกันหมดตัว อืม ว่าจังไหนเงาะเงาะเข้ามาอีกแล้ว หยังบ้านนี่เสียหยังต่อ คู่ลงก็เตะขวาเข้าไปอีกทีหนึ่ง อ่าว่าจังไหนบันมาบันมา อืมคือเป็นยันย่านสันดอกว่าช่วงเงาก็มี ยันสลอแหลบว่าท้อกระโดดเตะเฮ้ยเตะพับในเกือบสันตัวนี่ก็ เอ็ม เอ็ม เอ เนาะครับ เขาเรียกว่าการยืนสู่ท่ายืน เซาพอเนี่ยการคู่ร่องนี่บ่แม่นธรรมดาเฮ้ยสินอนสู่เดี๋ยวนี้ก็บ่มีปัญหาอืม แต่ว่าถนัดในการท่ายืนเนี่ยเซาพอว่าซั่นเถอะ ว่าจังไดมวยตัวจ้อยๆเนี่ยว่ามัดหนักโอ้ยทรงผมนี่ อืม เขาเรียกว่า คันอยู่บ้านเฮานี่บ่ยซุ่มมื้อนี่ หากินบักเลียน <laughs> จังว่านี่ล่ะเออเออเออว่าจังได อืมอืม อืม ช่วงนี้ก็ช่วงเด็กแว้นอยู่เด้นี่อืมนี่เห็นบ่ เป็นเจ้าไส้บ่ฉายาอ้าวขอโทษขออภัย อืม เตะโดนกระจับตัวนั่นน่ะโว้ยดับเครื่องชนหมด ศูนย์พันเด้อคู่รงเด้อเอา บ่เป็นหยัง เอาหลบไว้ยกเออ เตะฉันติว่าท่านว่าเตะ พับในนี่ล่ะจอยางเตะพับใน เบิ่งกันนะเบิ่งกันนะโอ้เร็วเด้นี่มวยมัดหนักเขาว่า สิบสามไฟหลังก็จะมาแพ้ สิบไฟหลังนี่แพ้อยู่หนึ่งก็หนานั่นเว้ยสิบสามเทื่อบ่แพ้ผู้ใดผู้แล้ว พูดอ่ะ อืม นั่นโอ้โอ้ก้นเตี้ยโอ้ครูรงวันจังไหนครับเอา โอ้บ่มันธรรมดาว่าแล้วว่ามวยหมัดหนักตัวจ้อยๆแต่ว่าหมัดหนักไหม โอ้ยหุ่นช่วงชกนี่ได้เปรียบอยู่แล้วเอาลองเบิ่งเอาตัดเข้าไป ระวังหมัดกับขาได้เง่าก็กัน เฮ็ดจังไดบัดนี้ อืมสืบเท่าข้อหาซะแล้วคู่ลง สาวหมัดขวาเข้าไปทีหนึ่ง คู่ลงยางยางเข้าไปก็เตะขวาเข้าไปอีกทีหนึ่ง กาว่าเจาะยางสอย สอยข้างบ่ถึก เตะขวาไปอีกทีหนึ่งอืมพูดอ่ะ โอ้ยตอบโต้ด้วยหมัดเถียงตลอดว่าท่านทอ บันมาดูกิอืม เอาสูงกว่ากันสิบสามเส้นพู้นแหล้วบ่แม่นธรรมดา ร้อยหกสิบก็ร้อยเจ็ดสิบสามแม่เนาะอืมสิบสามเส้น เอาบ่มีปัญหาตัดท่อนให้ได้อืม มามักจะอายุต่างกันน่ะมันสิบแปดปีแปดเดือนแปดวันว่าซ่านก็เฮ็ดพอดีแท้ อ๋อ ว่าจังได๋โอ้ คู่ร่องอายุสิบแปดปีกว่าหมอนี่ยังบ่ทันเกิดอยู่แหมวันธรรมดาตัวนี้ อืมถือว่าอายุมากที่สุดในวันแชมเปี้ยนชิพก็แล้วกันครูครูรง อืม ซึ่งอายุตอนนี้ก็น่าสิอยู่ประมาณเท่าใดล่ะสี่สิบสี่ปีแล้วบ่เออเกิดสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดตอนนี้ก็สองพันห้าร้อยห้าเออหกสิบห้าแหม อืมเนาะ จี้เข้าไปจี้เข้าไป ก็ต้องแลกด้วยเลือดและเนื้อพู้นแหล้วช่วงสั้นก็แม้เสียจังไดสั่นคันบ่เข้า วงในคันบ่เข้าประชิดคันบ่เข้าติดก็สิได้ตีเขาเด้อ อืม จังซี่แล้ว อืมเป็นครูมวย ให้เขาแล้วก็คือครูมวยธรรมดาก็อยากลองของตัว อืมอยากลองของมาเป็นครูมวยจังไดก็ขึ้นชกนำตัวของวันแชมเปี้ยนชิพก็ได้ก็ จนในที่สุดก็เป็นแชมป์ของ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นสตรอเวทพู้นแล้วอืมธรรมดาติในอดีตนั่น เอาเอาดีกรีบ่ธรรมดา ทีนี้ไปใส่ เออบันมาบันมาเอาเห็นแต่แกกหมานี่บันมาบ่ อืมบุดอ่ะเฮ้พับในอืม เหมือนยกสองสันตะบุยสโลโมชั่นให้เบิ่งดูบัดนี้เป็นจังได เฮ้ยเตะหำคือกัน <laughs> โดนคนละชึก อืม เอา ว่าจังได๋ได้คนละชึกอะโอ้ มาถีบตัวนี่พูดอ่ะ แยงดาคลิปเนี่ยพวกคาราเต้พวกยูโดทั้งแล้วนั่นขี้เกียจฟาดหาง บ่เป็นหยังบ่มีปัญหาเข้าไปชิดกับบ่มี อาวุธหยังร้ายแรงดอกใจโยงห่างสนใส่ปลายข้างปั๊บนี่ก็ล้มลงได้คือกันเนี่ย หนึ่งสองหนึ่งสองเลยเร็วขนาดเนาะหมอนี่ก็ได้ อืมนี่เห็นบ่ขวาตรงเข้าไปได้มัดหนึ่ง และหนีไปใส่บัดนี่ แล้วบ่เมื่อยบ่ล่ะย่างเตะเรียนเตะเอาแม่พุ่นแม่เออ เรียนพับนอกนี่ละพับนอกพับในเจาะยางก่อนขายาวๆตัดท่อนให้มันทอกันนี่ละ อ๋อเข้าคำปล่อยบ่เมื่อยบ่เมื่อยจังไหนมวยมันแม่พุ่นแม่พุ่นเลยแม่ ย่างเข้าไปอีกเตะทั้งเข่าเอ้ยทุ่มลงไปบาจังไหนบาเนี่ยล็อกคอหักคอไอ้ยาล่ามึงเลยเข้าวะเข้าอีหลีอะเอาว่าจังไหนคู่ลงเอา โอ้ยจมูกก็แตกหน้าแตกโอ้ย หน้าเปาะแล้วคือว่าเขามัดตรงมัด มัดดีอยู่แล้วนะ อยู่รู้แล้วฉายากับมวยมัดหนักใช่ไหมก็สิแม่นหนักอีหลีเลย แต่เอาคู่ลงบ่อยู่ อ๋อว่าจังไดสถิติการชกมวยไทยมาบ่แม่นธรรมดาคู่ลง นั่นนั่นหักหักเหลี่ยมหักหักบ่หักบ่ หืม อืม ขนาดมวยไทยสองร้อยแปดสิบสองเทื่อวันนี้แพ้หกสิบห้าเสมอสามนี่คู่ลงไหมสามร้อยคู่เทื่อไปแล้วโอ้พุ่นน่ะ ว่าจังได เขาหนีไปใส่เศร้าขาน้ำจ้ะนะ <laughs> เตะเอาเศร้า เศร้าเศร้าครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเสียบเข้าไปอีกแล้ว ศอกป้าท้อคือทนแท้โอ้ยศอกเข้าโอ้เด็กน้อยเนาะ อืมอายุยี่สิบสี่ปีอึดเนี่ย เฮ็ดจั่งใดหน้าแตกก็สิเอาคืนซั่นตัวบัดนี้โอ้ยเนาะผู้ขาก็สิไอเนี่ย ขอไอแหน่จักหน่อยครับ อืมพากจนคันคอเอา หยุดบ่ได้ละลุยต่อ อืมสิหนีไปไสบักหลา สูงเงาเข้าดีบ่เตียบเข้าไปอีกเทื่อนึงปานขี่ข้างในอีกตัวนี้ไม่ตายตายตายเฮ้ยว่าจะได้ทุ่มลงทุ่มลงงัดข้อขึ้นไว้ทุบ <laughs> ศอกศอกศอกเขาหามว่าเขาตีหัวนะครับก็ต้องใส่แบบนี้เอาล็อกบ่บาดนี่ สีล็อกบ่อืม เอาเฮ็ดล็อกบ่เอาเข้าตัวบาดนี่เฮ้ย เอาก็ล้มขึ้นตัว ถีบไปถีบไปขาสั่น ลุกขึ้นบ่ได้ เออประสบการณ์นี่ก็มีส่วนดีครับประสบการณ์คู่ร่องเนี่ยบ่แม่นธรรมดาอันนี้เด็กน้อยขึ้นไม่มาเปิดเขาเรียกว่าเปิดบริสุทธิ์พุ่นแล้วในวันแชมเปี้ยนชิพครั้งนี้ของบันหม่าดูจิ ครั้งแรกมาเจอมวยแบบ ที่สุดของที่สุด <laughs> แก่ที่สุดก็ว่าสิเอามาลองของแล้วมึงสิเอาผู้เฒ่ามาฆ่าซั่นบ่ว่า <laughs> มันบ่แม่นนั่นแหละบัดนี้ศิลปะมวยไทยเอามาใส่ให้หมดทั้งศอกทั้งเข่าพ่อแม่พี่น้องอึ๊บว่าจังได๋กรรมการโอ้ยแต่ได้ตัวได้แยกแยก เรียบร้อยโรงเรียนเดชดำรง สออำนวยศิริโชคครับเออเอาสโลโมชั่นบางว่าอาจ้า ว่าจังได๋ต่อเสียบเข้าไปอีก เห็นว่าสั่นๆจังซี่ธรรมดาป้ายังบ่ลงอยู่ โอ้ยบ่ได้คารวะของเต้กรรมการระวังนะเจ้า เดินลูกหลงเขาได้เอาเป็นอันว่า
Technical knockout,
เรียบร้อยครับอืม อืม อย่าสินึกว่าแกเราบ่มีผิดสงเด้อศิลปะมวยไทยเฮาออกนำมาใส่กันแบบเต็มที่ครับเอาละหมดอำลาพระจากโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ ขอขอบคุณสำหรับคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย